สวัสดีค่ะ พี่เอ มายเดย์ นะคะ ครั้งนี้พี่เอก็จะมารีวิวการแต่งหน้าพระแม่กาลีนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ primer นะคะ สำหรับ primer ที่พี่เอเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็น primer ของ Maybelline ค่ะ เราก็จะมาแต้ม primer ทีละจุดนะคะ ให้ทั่วหน้า เสร็จแล้วเราก็จะเกลี่ย primer ค่ะ โดยเราจะไม่ทวนรูขุมขนนะคะ จะเกลี่ยไปตามรูขุมขนค่ะ เสร็จจาก primer แล้ว พี่เอก็จะมาใช้รองพื้นของ Chanel ตัวเดิมนะคะ เช่นเดิมค่ะ คือการแต้มรองพื้นให้ทั่วหน้าค่ะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไปทีละด้านค่ะ โดยการเกลี่ยรองพื้นพี่เอก็จะไม่ทวนรูขุมขนเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับการแต่งหน้าทำผมพระแม่กาลีในครั้งนี้ พี่เอก็ต้องขอขอบคุณคุณหมูนะคะ ที่ไว้วางใจในฝีมือของพี่เอ และได้อนุญาตให้พี่เอได้เก็บภาพและวิดีโอการแต่งหน้าครั้งนี้ไว้นะคะ เวลาเกลี่ยรองพื้นนะคะ เราก็อย่าลืมเกลี่ยช่วงคอด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้สีผิวที่หน้าและคอตัดกันค่ะ หน้าจะได้ไม่ลอยนะคะ เสร็จจากรองพื้นแล้ว เราก็จะมาตามกันด้วยคอนซีลเลอร์ของคอลเลกชันนะคะ สีที่พี่เอเลือกใช้คือสีเบอร์สองค่ะ การเกลี่ยคอนซีลเลอร์เราก็จะใช้วิธีการกด การกดค่อยๆ tap ไปเรื่อยๆนะคะ ดูให้เนียนเป็นพื้นเดียวกัน เพื่อปกปิดริ้วรอยค่ะ และรอยคล้ำใต้ตาที่เกิดขึ้นมาค่ะ และเราก็จะใช้คอนซีลเลอร์นี่แหละค่ะ แทนไฮไลท์ค่ะ เพิ่มจุดสว่างบริเวณจมูก ริมฝีปาก ตรงมุมปากอะค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณคางด้วยนะคะ การเกลี่ยก็จะใช้วิธีเดิมค่ะ เป็นการกดแล้วก็การ tap ไปเรื่อยๆค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาลงแป้งนะคะ แป้งที่พี่เอเลือกใช้คือแป้งของ Chanel ค่ะ เป็นสี Translucent เบอร์สองนะคะ สำหรับการแต่งหน้าพระแม่ในครั้งนี้ เป็นพิธีไหว้ครูมหาเทพประจำปี ณ ตำหนักศรีมหาเทวกาลีปรีดี สิบสี่ ค่ะแล้วก็จะตบแป้งให้ทั่วหน้านะคะ แล้วก็บริเวณลำคอด้วยค่ะ เสร็จจากแป้งฝุ่นแล้วเราก็จะใช้แป้งผสมรองพื้นตามต่อเลยนะคะ อันนี้เพื่อความแน่นค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะต้องการปกปิดรอยริ้วรอยต่างๆนะคะแล้วเราก็จะใช้พู่กันปัดเศษแป้งส่วนเกินออกนะคะค่ะ แล้วเราก็จะใช้แป้งไฮไลท์ของ เอ็ม ที ไอ นะคะ ปัดเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับบริเวณใต้ตานะคะ สันจมูก ริมฝีปาก แล้วก็คางค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะลงไพรเมอร์ตาค่ะ เพื่อให้เวลาเราทาอายแชโดว์ อายแชโดว์จะติดทนไม่ตกร่องนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยให้ไพรเมอร์ตาเซ็ตตัวนะคะ โดยเราจะมาเริ่มเขียนขอบตาล่างกันค่ะ ดินสอที่พี่เอเลือกใช้เขียนขอบตาล่างก็จะเป็นของคอสลุกนะคะ สีน้ำตาลค่ะ หรือสี dark brown ค่ะแล้วเราก็จะมาเริ่มลงอายแชโดว์นะคะ โดยพี่เอจะเลือกใช้อายแชโดว์สีอ่อนแต้มบริเวณหัวตาค่ะ ไปจนถึงกลางตานะคะ เกลี่ยให้ทั่วค่ะ แล้วตามด้วยอายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ ทาบริเวณเบ้าตาแล้วก็ลงมาตรงบริเวณใต้ตาด้วยค่ะ เพื่อที่ไม่ให้เส้นขอบตาที่เราลงไว้ดู ดูคมมากเกินไปค่ะ แล้วตามด้วยอายแชโดว์สีอ่อนนะคะ เอามาเบลน สีน้ำตาลที่เราลงไว้ทีแรกค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะเขียนขอบตานะคะ โดยอายไลเนอร์ของ Cosluxe ค่ะ สีที่พี่เอเลือกใช้คือสีดำนะคะ เพื่อความคมเข้มค่ะ พี่เอก็จะลากไปตามรูปตาก่อนนะคะ ส่วนหางตาพี่เอก็จะมาลากทีหลังนะคะ ตรงหางตาพี่เอก็จะลากวิงขึ้นไปนะคะ แต่ไม่ได้ลากยาวมากค่ะ วาดพอสวยงามค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาต่อกันด้วย inner ค่ะ โดยใช้ดินสอของ Cosluxe เช่นเดียวกันค่ะ คราวนี้พี่เอก็จะใช้สีดำนะคะ เสร็จจาก inner เราก็จะมาดัดขนตาค่ะ เมื่อดัดขนตาเสร็จแล้วก็จะปัดมัสคาร่าค่ะ มัสคาร่าที่พี่เอเลือกใช้ก็จะเป็นของ ซี เอ นะคะ มัสคาร่าตัวนี้พี่เอชอบเพราะว่าพอเราดัดขนตาปัดขนตาแล้วมันไม่ทำให้ขนตาเราที่ที่ดัดไว้อะค่ะ มันตกลงมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาติดขนตากันต่อเลยค่ะ พี่เอได้รับงานมาทั้งหมดสองวันนะคะ สำหรับ part นี้เป็น part แรก พระแม่กาลีปางหน้าสวยสามตาค่ะ ส่วนอีก part หนึ่งเป็นพระแม่กาลีปางหน้าแดงสามตาค่ะ เพื่อนๆน้องๆสามารถดูได้จากวิดีโอถัดไปที่พี่เอจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ติดขนตาแล้วพี่เอก็จะต่อด้วยการเขียนคิ้วนะคะ เขียนคิ้วพี่เอก็จะร่างด้วยดินสอก่อนนะคะ พอร่างด้วยดินสอแล้วพี่เอก็จะตามด้วยเจล เจลเขียนคิ้วสี dark brown ค่ะ เหตุที่พี่เอเลือกใช้เจลเขียนคิ้วเพราะว่าเส้นที่ออกมามันจะคมแล้วก็ชัดกว่าการใช้ดินสอเขียนค่ะ เขียนคิ้วแล้วพี่เอก็จะต่อด้วยการไล้สันจมูกนะคะ แล้วก็ตามด้วย primer ปากค่ะ สำหรับ primer ปากที่พี่เอเลือกใช้ก็เป็นของ แม็ก นะคะ แล้วตามด้วยปัดแก้มค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการวาดลายตรงหน้าผากนะคะ โดยพี่เอจะใช้สีดำค่ะ เป็นการเริ่มโครงสร้างลายขึ้นมาก่อนนะคะ เมื่อเริ่มโครงสร้างลายเสร็จแล้วพี่เอก็จะมาเริ่มลงสีในลายค่ะ จะมาลงสีขาวบริเวณตา ลงสีทอง เป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แล้วก็ต่อด้วยจุดที่หน้าผาก แล้วก็ลงเพชรไปเม็ดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยลิปสติกสีแดงของเลฟลอนนะคะ เบอร์เจ็ดสองห้าค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ พี่เอก็จะมาทำผมค่ะ โดยการม้วนผมแล้วก็เซ็ตผมเป็นอันว่าเสร็จนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสวยงามนะคะ สำหรับพระแม่กาลีในปางหน้าสวยค่ะ สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่จะชมพระแม่กาลีในปางหน้าแดง คลิกลิงก์ด้านล่างของวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ